สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน สมาชิกนะครับ เอ่อช่อง บุญพามา channel นะครับเนาะ บุญพามา channel นะครับเนาะ ก็ หลังจากที่เงียบไปนิดนึงนะครับก็ติดธุระเนาะก็ได้มีเวลานะครับ มา เอาสูตร ข้อมูลอีกตัวหนึ่งนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ นะครับ ข้อมูลงวดที่แล้วนะครับหลังจากที่ลงให้ไป เอ่อ หลักร้อยเทียบชนนะครับก็มีสอง สาม สี่เก้านะครับเนาะ สอง สาม สี่ เก้านะครับบ่ส้นเนาะ ก็ก็เลยเป็นไปว่าต้องมีสี่ตัวนะครับเนาะบัดนี้เรามาเบิ่งในหลักสิบบนนะครับเทียบชนเนาะเพื่อนๆอ่า สมาชิกกันครับเนาะ นะครับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับเนาะก็เบิ่งกันก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจะมีวิธีสูตรวิธีคำนวณให้ ให้ได้รับชมกันนะครับว่าเหตุจังใดมาจังใดเนาะ นะครับ อันนี้เป็นสูตร หลักร้อยเอ่อหลักสิบบนเทียบชนนะครับพี่น้องเนาะก่อนอื่นนะครับเราก็ขอคำเตือนก่อนเนาะสูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางกับสถิติ เอ่อทางคณิตศาสตร์เท่านั้นเนาะ พี่น้องนะครับ เพื่อหาเลขในอ่าเพื่อในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับเนาะโปรดใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ด้วยนะครับเนาะบุญพามา channel นะครับเนาะ ก็ให้ตัวท่านนั้นเป็นผู้ตัดสินใจเองเอานะครับเนาะสำหรับข้อมูลตัวเลขเนาะพี่น้องนะครับ ก็ให้เป็นข้อมูลของท่านเองนะครับ ตัดสินใจเองของท่านนะครับเนาะเรามาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง จากการยกตัวอย่างมาชมนะครับเนาะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับเนาะ ก็เรามาเบิ่งตัวส้นกันนะครับเนาะ ก็ ก็สิมีส้นที่เลขสองนะครับเลขเก้านะครับ ส่วนที่สองกับเก้านะครับ จากงวดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดงวดนะครับ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเนาะ นะครับ ก็ ตัวเลขที่ส้นนะครับเนาะ ก็สิมี นะครับ เลขสอง นะครับ เลขเก้านะครับ งวดต่อมานะครับเรามาเบิ่งตัวส้นก่อนนะครับก่อนสิไปเบิ่งผลการออกรางวัลเนาะเรามาเทียบตัวส้นก่อนนะครับขึ้นตัวส้นไว้ก่อนเนาะพี่น้อง นะครับขึ้นตัวส้นมันไว้ก่อนนะ จะได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ไล่ให้เป็น จุดเด่นไปนะครับเนาะ หลักสิบบนเทียบชนนะครับเนาะ อันนี้ก็สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับแล้วก็ส้น นะครับนี่ก็คือผลการออกรางวัล นะครับเนาะทำไปเบิ่ง ตัวเทียบส้นกันก่อนนะครับ หมวดต่อมานะครับก็ส้นอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ เลขแปดเลขเก้านะครับ นะครับ ศูนย์ แปด เก้านะครับส้นมากส้นหน่อยก็ระบุบ่ได้นะครับเนาะเพราะว่าเขาก็จับเทียบชนนะครับก็ทำให้จากจากที่มันมีหาโตเห็นมันเหลือหน่อยโตสองโตสามโตโตหนึ่งก็ อยู่ ก็คือผลการคำนวณนะครับมันเป็นผลการคำนวณเนาะเพื่อนๆสมาชิกก็ นะครับ ลมมันแห้งนะครับเลยต้องหาแนวว่างทับใบเนาะ ขออภัยนะครับ นะครับ มาเบิ่งงวดต่อมานะครับเนาะ นะครับก็สีส้นอยู่ที่เลขสองนะครับเลขสามเลขหกนะครับ ส่วนที่สอง สาม ครับ งวดต่อมานะครับ ก็สีส้นอยู่ที่เลขหนึ่ง เลขแปดนะครับ นะครับงวดต่อมานะครับก็ส้นอยู่ที่เลขหนึ่ง เอ่อเลขศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเนาะ นะครับ ลมแห้งมากเลยพี่น้อง <laughs> เขียนบ่ได้เลยครับ ลมมันแรงมากนะครับเขียนบ่ได้เลย งวดต่อมานะครับ ก็ส้นอยู่ที่เลขศูนย์นะครับเลขสี่ นะครับ ศูนย์และสี่นะครับ งวดต่อมานะครับก็ส้นที่เลขหนึ่ง เลขสี่นะครับเลขแปด หนึ่ง สี่ แปดนะครับเนาะ งวดต่อมาก็จะชนอยู่ที่เลข เอ่อเจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ด แปด เก้า นะครับ ทีนี้มาเบิ่งผลการออกรางวัลนะครับ ไล่กันย้อนหลังไปเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็น หนึ่ง เก้า หกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับอันนี้ก็เป็น หก สี่ สองนะครับ อันนี้ก็เป็นเก้าหนึ่งเก้าเนาะ เก้าหนึ่งเก้าครับ แล้วก็เป็น หก หนึ่ง แปดนะครับ แล้วก็เป็น แปด หก เจ็ดนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ เก้า ศูนย์ ห้าครับ แล้วก็เป็นห้าเก้าเจ็ดเนาะ นะครับ นี่นะครับ ก็อ่ะมาเอามาเบิ่งกันพี่น้อง นะครับ ตัวที่ส้นกันนะครับของงวดแรกเนาะนะครับ ก็ผลลัพธ์ออกหาเก้าเจ็ดเนาะเข้าไปที่ หลักสิบเลขเก้าก็ตามที่เขาคำนวณไว้แล้วนะครับ นะครับเนาะงวดต่อมาที่ส้นได้ศูนย์แปดเก้านะครับผลลัพธ์ออกเก้าศูนย์ห้านะครับ ก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ นะครับ งวดต่อมานะครับก็ ส่วนที่สองสามหกนะเพื่อนๆนะครับผลลัพธ์ออกแปดหกเจ็ดนะครับก็เข้าไปที่เลขหกนะครับ นะนะครับ งวดต่อมานะครับก็ส่วนที่หนึ่งก็แปดนะครับก็มาเลขหนึ่งในหลักสิบนะครับเข้าที่เลขหนึ่งเนาะ นะครับ งวดต่อมานะครับก็ส่วนที่ศูนย์หนึ่งสองนะครับ เลขก็ออกที่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับก็เข้าที่เลขหนึ่ง นะครับ งวดต่อมานะครับ ก็ส่วนที่ศูนย์สี่นะครับเราออกหกสี่สองนะครับก็ เข้าที่เลขสี่ นะครับเนาะ งวดต่อมานะครับเนาะ ก็เข้าไปที่เลข เอ่อ เลขหนึ่งนะครับ พอผลว่าออกเป็นออกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับผลว่าออกหนึ่งเก้าหกเนาะก็เข้าที่เลขเก้านะครับเนาะ พี่น้องเนาะก็ถือว่าเดินมาที่สองสี่หกแปด แปดงวดนะครับแปดงวดก็ยังถือว่าเป็นสูตรที่ ร้อนแรงอย่างดีนะครับน่าจะนำไปใช้ได้นะพี่น้อง เอ้ยลมมันแห้งนะครับ เขียนยากเขียนยากคัก นะครับก็ขอทำการคัดไว้ก่อนก็แล้วกันอากาศเย็นๆสบายทุ่งนานะครับพี่น้องบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ นะครับ บัดที่นี้เฮาก็มาเบิ่งวิธีการคำนวณกันนะครับพี่น้องนะครับ ใช้ตัวใดบวกกันนะครับ ก็ ส่วนมากจะมาสองอ่าส่วนที่สองตัวสามตัวเนาะเพื่อนๆก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เอามาเบิ่ง เอ่อ สูตรแรกนะครับที่ใช้การคำนวณนะพี่น้อง นะครับ รางวัลงวดที่แล้วที่เพิ่นออกมานะครับ จักจำบ่ได้แล้วมาที่นี่ แอดมินอาจารย์ก็เริ่มเพื่อน นะครับเนาะ ก็ขออภัยที่ เฮ็ดให้ล่าช้าคือกันนะครับมานะครับ ตัวที่ใช้นะครับก็สิมีเนาะมาบวกกันตรงนี้นะครับ นะครับรางวัลที่หนึ่งเนาะ ก็จะเป็นสาม หนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหกนะครับ บวกด้วย ตัวที่ใช้บวกนะครับก็คือศูนย์ สองนะครับเขียนไปทั้งหมดเลยนะครับ เป็น แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็เป็นหก เจ็ดเก้านะครับแล้วเป็น สองหนึ่งสามนะครับแล้วเป็น หก ห้า สองนะครับเนาะ นะครับ ทีนี้เขาก็มาเบิ่งนะครับการบวกเนาะ ก็ใช้หลักแสนนะครับสูตรที่หนึ่งเนาะ หลักแสนนะครับ หนึ่งครั้งนะครับหน่วยบนหนึ่งครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้งนะครับ จี แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นหลักร้อยสองเอ่อสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับสองเทียนะครับเนาะ หลักร้อยสามตัวท้ายนะครับ ครั้งที่หนึ่ง นะครับหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็เป็นหลักร้อยนะครับ สามตัวท้าย ครั้งที่ ครั้งที่ สองที่หนึ่งนะครับเนาะ นะครับ เรามาเบิ่งสูตรที่หนึ่งกันนะครับเนาะ นะครับ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับ เก้า เก้าไปบวกสองเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้านะครับเนาะ ก็สิได้เก้าเนาะพี่น้อง เป็นเก้านะครับ เก้าบวก เก้าบวกสามก็จะเท่ากับสองคงที่นะครับบวกสามคงที่เด้อพี่น้องเก้าบวกสามก็เท่ากับสองนะครับบวกหนึ่งคงที่ก็จะเป็นสามนะครับ บวกหนึ่งคงที่เป็นสี่นะครับแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ ก็สิเป็น หกนะครับเนาะนะครับของวันที่สิบหกมิถุนายนที่สี่ฮอดนะครับ มาเบิ่งสูตรที่สองกันนะครับเนาะ มือกระโดนดีดีนะ เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรที่สองกันนะครับ สูตรที่สองนะครับ หลักแสนสองครั้งนะครับเนาะ สามครั้งนะครับ หลักร้อยนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสองครั้งนะครับเนาะ แล้วก็เป็น หลักหน่วยสามตัวหน้านะครับครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับเนาะ มาเบิ่งกันครับทีนี้ นี่ก็สิบ ตัวที่บวกกันมากนะครับพี่น้องเนาะตัวที่บวกกันมากนะครับ ก็จะทำการทดไว้ก่อนนี้เนาะบวกบวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก็จะทดไว้นะครับ เป็นเก้าเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น หกอันนี้ก็เป็นสองนะครับเก้าบวกหกเป็นห้านะครับห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดก็จะเป็น สี่นะครับ สี่นะครับ เป็นสี่เนาะสี่บวกหกคงที่เลขคงที่ต้องบวกคือเลขสี่เลขหกนะครับเลขสี่เนาะสี่บวกหกก็จะเท่ากับศูนย์นะครับ บวกหนึ่งคงที่ก็จะได้ หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกสามคงที่นะครับมันก็จะเป็นสี่นะครับ บวก สี่คงที่นะครับ ก็สิเป็นแปด บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ก็สิเป็นเก้านะครับ เนาะพี่น้องดังนั้น ตัวที่เราได้มาแล้วก็คือ ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับ สูตรที่หนึ่งได้แก่สอง สาม สี่ หก สูตรที่สองนะครับก็คือศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เก้านะครับ มาเบิ่งตัวส้นกันนะครับพี่น้อง ตัวส้นงวดนี้นะครับก็สิได้แค่เลขสี่กับ เลขเก้านะครับของวันที่ สิบหกนะครับ ของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเพื่อนๆเนาะ ห้องกสิทำนี้ครับ ที่เฮ็ดเป็นสีเหลืองๆไว้นี่นะครับพี่น้อง คืองวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ นะครับเลขเด่นหลักสิบบนก็คือ สี่กับเก้าของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับเนาะ ก็ สิบหกนะครับ สิบ นะครับ สิบหกมิยอเนาะ พี่น้อง อ่ะ นะครับ ก็ฝากเป็นพิจารณาแนวทางนะครับคุณชอบตัวใดนะครับ สี่ กับหกกับเก้าเนาะ นะครับ ของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับสีมาตัวใดครับก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสี่กับเก้านะครับในหลักสิบบนของงวดนี้เนาะนะครับก็ฝากพี่น้อง นะครับไปลองพิจารณาเบิ่งครับ ก็สูตรการคำนวณก็อยู่ตรงนี้นะครับได้แจกไปแล้วนะครับก็ลองเทียบดูนะครับแต่ถ้าผลงานมันผ่านผมก็สิจัดไม้ทำไม้นะครับเขียนบวกให้ดูว่าบวกด้วยเลขของที่อะไรสิบริสับสนนะครับนะครับตรงนี้นะครับหาก แกะถูกนะครับก็ท่านก็คือท่านคนสุดยอดนะครับแกะบ่ถูกท่านก็กลับรีบไปเบิ่งไหมนะครับว่าบวกอย่างไรที่ผมพูดไปว่าบวก อะไรบวกกันได้สองก็บวกสามนะครับท่านไปลองคำนวณดูเบิ่งนะครับเนาะกดอื่นก่อนจากกันนะครับกดอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับท่านสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับบุญพามา Channel นะครับเนาะสวัสดีครับ